บรรยากาศยามมื้อเช้าครับเช้านี้ตลาด คิวรถตลาดขนส่งครับตลาดคิวรถหรือว่าตลาดขนส่งอำเภอตระการพืชผลครับเช้าวันพุธ เบิ่งติ๊บเข่างามๆกับตางามๆเรา
บ่ทันเห็นบ่เดียวนี่
ติโถ
แม่เว้ย
ออนซ่อนมาหอยแม่เราหน่วยใหญ่ จานเท่าไหร่ใหญ่ๆนะแม่20 บาทโอ้ยมาตึงแท้เนาะ ขายหอนในมะขาม <laughs> ในมะขามก็มีกระปูก็มีเลยครับกระปูนา บรรยากาศยังเมื่อเช้าครับของกินของขายไข่มดแดงเริ่มตึงแล้วแม่อันนี้จานเท่าไหร่นี่ ต่อบ่100ต่อ อาหาร10 บาท
หัวหอยถุงเท่าไหร่
ติโถ กระตางามแม่เล่ามาอยู่เด้อครับ กระตางามๆขวดแล้วก็ล่างขายดิบเข่าอยู่ กระติบเข่าใหญ่ กระตางาม
ผู้น้อยนี่
คู่เงินคู่ทองตัวนี้ เท่าไหร่ก่อนนี่
หน่วยนี่40หน่วยนี่30
เอาไปใส่เงินเหรียญเถอะเอาจากอันหนึ่ง
นี่คู่80นี่ตัวนี้
ตัวนี้คู่80
ตัวนี้
ทั้งน้ำก็ได้ตัวนี้ เอาอีแม่พ่อเอานี่มีถุงใส่อยู่บ่
นี่ตัว
<laughs> บ่เสียวนี่ คู่ละ80 บาท
เอาหน่วยแม่นอยู่บ่ได้ยาย
มักหาบเนาะ <laughs> เอาไปหาบเงินหาบทอง เอาไปใส่เงินครับผมจะไปใส่เงิน สิมีเงินใส่น้ำเพิ่นบ่ล่ะเฮ้อ เนี่ย มันก็สิได้ถือเอาโลดคือเก่าหั่นแหล้ว เมื่อกี้สิได้ใส่แม่ค้านหาบเอาคือเพิ่นว่าแหละเนี่ย กระตาหน่อยครับ
โทษ
ป๊าดบรรยากาศบ้านเฮาครับตลาดเช้าวันพุธ อาหารบ้านๆแนวกินบ้านๆไปผลเบิง
บ้านน้ำดอกสังเลย
ดอกสังดอกสัง จังนี้ไปขึ้นดอกสังได้เนาะบาดนี้เนาะ จิโท
เป็นบางต้นเดียวท่านเนาะ
โอ้ตัดต้นลงได้บ่นี่โอ้คือคักเลย ตัดต้นเลยแล้ววะ ไก่สี
ตกท่านใดที่เด็ดขันได้ต้อง
ผักสลัดเรา10 บาท
เองนะคะ
เต็มกระตานะบ่เบิดแล้วบ่มื้อนี้ เหลือแค่นี้ เอาอ้ายซื้อซอยกองละ10นี่ เอาโว้ยอย่าว่าให้เหมาถือยากเบิ่งแล้วขายมาละ10 บาทพะโลโปดโพ อันเดียวก็พอ กองไหนก็ได้จ้าเอามาโลด นี่มันเราขายหลาย
เอ้ยก็แม่ขายขอยว่าเนาะแม่เนาะ ก็บ่มาลัด
ปลูกเองขายเอง หวดเด้อครับเสนอนแล้วมีมวยบ่เนาะอีแม่มีแต่หวดมวยบ่มีหวดใบเท่าใดแม่
หน่วยหนึ่ง
แม่ขายเท่าใดหวด
หมด30
30 บาท มี FC เพิ่นว่าถามมวยให้แน่เพิ่นว่ามวยราคาจักบาทผมบ่ทันเห็นอยู่ ห้านน้องหญิงครับมาแต่ของเจ้าของจักไปไส แม่ค้าหาได้มาเราไปขนของแล้วบ่ เขียดวันนี้ได้หลายเขียด เขียดดอกสังหมากหอย บัดนี้โท
ไปขายใส่มาบ่เห็นมาถึงแล้ว
รออยู่นำนี่ล่ะแม่ ได้หยังกระตาใหญ่ๆ กระตาเงินแล้ววะ แต่อ่อนซ้อนน้ำเหล่า บรรยากาศบ้านเฮาฤดูกาลนี้ครับเขา มันก็ยังเป็นหน้าหนาวอยู่นะพี่น้องอาหารตามฤดูกาลช่วงนี้ครับดอกผักติ๋วออกเมื่อวานครับผมเห็นยอดผักติ๋วดอกผักติ๋ว ปลาคงปลาคอครับ ปลาจิโท เบิ่งน้ำเนี้ยเขียดไหนอีแม่เขียดน้อยคือเขียดทราย
เห็นน้อย
เขียดน้อย ปอดขายแนวใด
ละ50
ถุงละ50กุ้งเต้นบ่นี่
แม่น
สดๆตัวนี้
สด
จักบาทนี่
50 บาท
50 บาทครับกุ้งเต้น ยังเต้นอยู่เด้บ่แม่นนั่นเด้อีพี่น้องสดๆเด้นั่นแล้วห่อไว้ซื่อ
พอแล้วมันไต
เขียด <laughs> อุ้ยเขียดแม่อ่อนซ่อนเด้ อ่อนซ่อนเด้เขียดออกยามหนาว
เก็บตอน
เขียดซ่อนเอาบ่ โอ้เพิ่นไปซ่อนเอา หอยขัวก็มี เท่าใดบ่หอยขัวนี่
ว่า50 บาท
50 บาท ปาดติโถของบ้านเฮาครับอาหารบ้านๆนี่ละอาหารตามฤดูกาลช่วงนี้ก็สิเป็นเขียดไข่มดแดงกำลังออก
แม่นอยู่นี่หอยกาบ
หอยกาบอันนี้เด้
อันนี้หอยอันนั้นเล็บหมาก็หอยกาบ
เอาคือมีบ้านเฮา ของบ้านเฮานี่บ่
แม่น
มีเขื่อนมีเซบ่
นี่
เซอีหยังเพิ่นเด้
พี่อันนั้นหอยสะพือ
หอยสะพือ ตะการเฮาหั่นบ่ หอยสะพือแล้ววะโอ้ไปงมบักหอย คือสิเป็นตะม่วนเนาะหอยหลายๆสิเนาะ
กลัวจะได้จับไป
ครับผม น้ำยานาง กล้วยตานี โอ้ปฏิโท วันนี้มีหอดตรงหอดเต่ามาขายบาดนี่
เต่าจ้าเต่า
โตเท่าใดละหั่น
โตจักบาทเลยเต่า เอาตัวละจักบาท
ไข่มดแดงแล้วก็มี
ถามมึงไข่มดแดงกองละเจ้าบาท
20 บาท20 บาทบ่นี่
จ้ากองละเจ้าจ้า
ไข่มดแดง20 บาทเธอ เป็นระบอผักกาด
แล้วแซ่บแซ่บแซ่บจ้า
คันว่าเป็นเอามาถุงหนึ่ง เป็นแท้ตัว
ให้มันกระสอบเป็นไงเลย
<laughs> กุจีก็มีกุจีขายเท่าไหร่อีแม่
เจ้า
นี่ว่าเช้าบ่กุจีก็ได้ กุจีหม่มเนาะ จีหม่มเนาะเขาจะเอิ้น อึดแล้ว อึดอยากครับของ บ้านๆนาแล้ง คันฝนตกนี่บ่อึดเนาะแม่เนาะ จังซี่ล่ะครับบ้านเฮา เอาแต่ว่าหาหยังได้ก็เอามาขายโลด ว่าแต่เป็นมื้อตลาด หมวดเปียกเรา
ขายบ่หามันดอกกากแหม
หลายเนี่ยเด้อสิเป็นเขียดหน่อยเด้อเขียดหน่อยบักหอยแล้วก็ดอกสังนี่ดอกสัง ป๊าด
ถุงละ50มีแต่ตัวใหญ่ๆ
เอาซ่อนบักหอยเรามีแต่หน่วยใหญ่ๆครับดอกสังก็มีมกอีหยังบ่ เขียดน้อยถุงละ50เขียดน้อยเขียดโม่เขียดขาค่ำ
100
ถุงละ100ถุงละ50 บาท
ขายยังอีสาม
อาติโท
ค่ะมาเลยค่ะ
บักหอยนี่คือหน่วยใหญ่แท้มายามใดก็ได้
อ้วนอ้วนนี่
ห้วยคือหนอง
น้องน้องค่ะ
หนองเราว่ะอ๋อติโท
นี่แต่อ้วนอ้วนเต็มเต็ม
มีแต่อ้วนๆพี่ๆอีหลีล่ะจังว่าหัวหมอนซ่อนอยู่ไปทางใดก็ได้
เนื้อกระสอบละเจ้าพี่เขียดกระเจ้าบาท
20 บาท โอ้มื้อนี้มีปิ้งเขียด
แมนไม่ปีเขียดกินบ่มื้อนี้
20 บาทแล้ววะ
ไม่อยากแม่เลย แซ่บค่ะ
ปิ้งเขียด20 บาท โอ้สมบัติจอมแสบเด้อพี่น้อง
แม่น จักย่านคนบ่ซื้อ
อยากเกิดมาซื้อ คนบ่ซื้อเทวดาซื้อ
แม่นเอาเทวดาซื้อ
ทุ่งใหญ่ ส่งผมสิขอเบอร์ติดต่อได้
ไปส่งได้อะเนาะของเฮาก็อย่าเอาตอนมันเป็นที่ไปส่งเฮ็ดแล้วก็ส่งโลด
บ่ แม่นบ่เอาอีก เอาเบอร์ก็ได้เอาเฟซก็ได้มาให้แน่
065
065
33
33
230
230
55
55ฟังบ่ทันก็รีเอาเด้อแม่หยังเกาะ
แม่เฮียน
ซื้อเจ้าของ
ชื่อจริง
หรือว่าซื้อเรียนเจ้าหันแล้ว
ชื่อว่าเฮียนแต่ชื่อเล่น
ซื้อหยังเกาะ
ชื่อว่าเฮียน
เฮียนไม่เฮียนไม่เฮียน
แมนจ้ะ
สมบัติจอมเราเฮาก็ปรุงใหม่ๆจ้ะนี่
แมน
10 บาทเบิ่งเอาโลดปรุงใหญ่บ่ใหญ่
แซ่บ
คันสั่งเพิ่นเพิ่นก็สิเฮ็ดใหม่ๆแล้วก็ส่งให้
แมนเอาก็ยาสมที่ไปส่ง
คันอยากได้หลายก็สั่งเป็นกระปุกเอาได้แล้วเด้อเบอร์ โทร สมปลาจอมสมปลาน้อย มื้อนี้ผมบ่ทันเห็นหมากกระทันครับมีพี่น้องว่าให้ขอเบอร์หมากกระทันเนี่ยนี่เดี๋ยวเรามาอยู่ นี่พอแล้วแล้วพอแล้วแล้ว แม่ค้าขายหอย ปักหอยทั้งนี้เพิ่นมาแต่หม่องเดียวกันบ่ขึ้นหน่วยใหญ่แท้
หอยเขื่อน
หอยเขื่อนเขื่อนอีหยังเพิ่นเอิ้น ฮะ
เขื่อนมันท่อม
เขื่อนบรรทม ป๊อดติโท ทำแค่บ่เพิ่นขายเท่าใดนี่20 บาท เอาถุงหนึ่ง จักบาท เอา20 บาทเอา20 บาท เนี่ยออยไฟ เอาน้ำยาเพิ่นเด้อ อ้ายอยากเจ้าเอาเบอร์โทรมาให้ข่อยอีกแหน่
อีกแล้ว แป๊บนึงนะครับ
เมื่อนั้น บ่ได้ขอเล่าครับเขาเจ้าก็ขอผมก็ลืมเบอร์เพิ่น
มันเริ่มสิเบิดแล้ว
ลืมสิเบิดแต่เด้อผู้ใดสิสั่งก็ได้ เอาเฟซถึงเอาเบอร์
เอาเบอร์ก็ได้ครับ 093 ครับ
093
501
501
1146 ครับ
1146
ครับผม
อ้ายหยังก็เหรอ
ไอ้จ้อยครับ
เอ้ยจอยผู้เก่า
ครับผู้เก่าครับผม
<laughs> บางท่านแล้วสิว่าจะเด้อผู้ใดอยากได้สั่งเอาครับ มีแต่คนให้มาขอเบอร์พ่อค้าบางท่าน หมากผู้เด้อทางพี่มีหมากมีผู้มี ในผักเม็ดผักมี ดอกบักสังครับคือหลายแท้เขาเจ้าห่านต้นนั้นบ่นี่ ดอกสังกำลังหลายดอกสังดักแด้ เอามื้อนี้อันนี้บ่มาครับ ไอ้ข้าวโพดปิ้งไหมข้าวโพดปิ้งมันปิ้งแล้วบ่มา ป้าดีแม่ข่อยเต็มอาญะ <laughs> คือสิเมื่อเลยเนาะวันนี้เนาะโอ้ยหัวหน้าเราเต็มกระตาเลย ขามหวานก็มีซอยนี่ อันนี้บ่เห็นดนหมากเสียม หมากเสียมก็มีขายพันหมากเสียมซะบ่
ขายหมากเสียมไม่จับเสียมหน่อย
มีแนวปลูกมี หมากเสียม
40 บาท
40 บาทไปหาดามเอาเอง
เออไปหาดาบเอาเองเล็กแหนบเอ้ย
เล็กแหนบแล้วว่ะ
ราคาเดียวกันเหมือนเป็นมา
คักกันแล้ว คักกันแล้วคันว่าเล็กแหนบ อยากอยู่บ่มื้อนี้ ซื้อเด้คันมานำ
ทาย
ปลาซิวบ่ ซิวหางแดง ปลาซิวหางแดง
ซิวหางแดง หางแดงจ้ะ
ปาติโท
ขายโฆษณาขายซอยกัน
มื้อนี้คือสร้างหยังแสดงว่าเฮาก็มา
โอ้ย
แม่นอยู่อ่ะ
มาโดดเติมเลยจ้ะ
มาโดนเติมแล้ว ถุงเท่าใดเพิ่นขาย
กองละ20จ้ะ
กองละ20 บาท
20 บาท
เอากองหนึง หาเงินก่อนเด้อบัด
หอยเชอรี่ถุงละ20
20 บาท ยุบเอาหลวดพูนเติมอีก กุ้งไฟ
จุบประจำเอาไปจ้ะ
ส่วนประจอมผมซื้อมาแล้ว เขาก็เลาะมาพอ
น่า
เราหายหอดข่อยบาทนี้ <laughs> ราคาให้แล้วพี่น้องเฝ้าซื้อ แล้วจมล่ะ ว่าเฮ็ดหยังแล้ววะ กระแตนี่เนาะหมากบก เท่าไหร่อเจาะนี่ไข่มดแดง
20 บาท
20 บาทก็ขายบาท
เหลือจานเดียว
หมากม่วงอันนี้กำลังออกหลายครับมันแม่นยามมัน หมากม่วงอันซี่หมากม่วงป่าเนาะ
ค่ะ20 บาท
โอ้กินสมแซ่บๆอยู่นี่ แม่กุ้งน้องคือกุ้งเซ่เนาะนี่เนาะกุ้งน้องคือกุ้
จ้า กุ้งน้องแค่น้องเคียนนี่
ง บ่
จ้าอายิบตืมที่เหลือจักหน่อย
เอาเท่าไหร่ล่ะขายจังไดล่ะหันกระทุง
เอากระตาละ20 บาท
เอากระตาหนึ่ง
โอ้ยจะมาเอาน้อยแท้
เอามือละหน่อยเพิ่นเขียวน้ำบ่ทันแล้วสิจม
บ่เอาหลายบ่ไรเนาะ
ไปใช้กระซื้อแต่หมากกับผู้
ซื้อตัว แนวผู้เฒ่าเกี่ยวเนาะ เอาแม่อ้อยน้ำอ้อย
จักบาทล่ะนี่ น้ำอ้อยจักบาท
เอาเดี๋ยว
เอาแบบนี้บ่คือแบบนั้นคือกันบ่
อันนี้น้ำตาลตะโนดอะไร
บ่เอาตัวนี้เอาน้ำอ้อยนี่ เอาคือมีเพลงเนาะเขาจะร้องเพลงอยู่นี่วะ
แม่จ้ะ
หมอลำก็มีตัวนี้
ทายเราบ่ ทายเอาเราบ่
ถ่ายแล้วแม่ค้าผู้งามๆนี่
โอ้ยสุดยอด
<laughs> ขอบคุณครับ กินน้ำอยู่บ่
ก็เลยไอ้เพิ่นยัง
เอาห่อหนึงครับไอ้ โอ้มันขายอยู่พุ่นบ่คือขายทั้งพี่ ขายสองทาง <laughs> บ่ได้มาดนครับบ่ได้พอเราเดินแต่ปีใหม่พุ่นล่ะ เอาอันนึงครับเอาอันนึง อันนี้บ่ทันได้สุกบ่ สุกแล้ว
3 กล่อง 50เลยค่ะ
ขอเงินใน10 บาท
อีกกล่องนึง
เพิ่นว่า350เพิ่นว่าตามปัวเพิ่น ร่วมกันได้เนาะ
ได้
เฮ็ดแบบใหม่ๆสดๆเลย ผู้ชาย ได้หยังในบูเฮามื้อนี้ <laughs> โอ้โหได้ไม้กวาด ได้ หลายแนวอยู่พ่อหลานแม่บ้านวะ ถ้าได้หอบตลาดอยู่ถือบ่ไหวแล้ว
ค่ะ
ปลารสหลายเด้อมื้อนี้ปลารสงามๆเลยพี่น้องปลารสปลาเสื่อมแห้ง บรรยากาศยามมื้อเช้าครับมื้อนี้เป็นตลาดคิวรถหรือว่าตลาดขนส่งอำเภอตะการพืชผลครับบางคนเกินตลาดวันพุธนั่นล่ะ มีทุกเช้าวันพุธครับ โอ้ส้มปลาน้อยหลายๆเด้อทางนี้ ส้มปลาน้อย10 บาทส่วนทางนี้คนหลาย ให้เจ้าเลือกซื้อบักส้มบักซอย อัน ผักขี้ขม มันสิไปอยู่นำมันให้หน้าเนาะไปเสียเอา ไปขัวเขียดไปเลี้ยงงัวก็ได้มาขายครับบ่ได้ปลูกได้ผักกันนี่มันปลูกบ่ได้เนาะอีแม่เนาะ ปลูกบ่ได้มันบ่มีในบ่ เขาเจ้าบ่ปลูกกัน ของธรรมศาสตร์ครับผักดังขมล่ะไปเนาะอีแม่ ผักดังขมผักดอกสัง บักมัวน้อย นอนเบิ่งอยู่แล้วว่ามันหนาวเนาะบ่ได้ไปไสเนาะพ่อเนาะ จักบาทบักนาวนั่น
10 บาท
คือขายเถือกแถวมาถุงหนึง
4 หน่วย 10 บาท
4 หน่วย 10ใช่ล่ะผู้ถือพี่ ถือบ่ได้ล่ะ อ้าวพ่อ นี่ก็ดอกสังคือกัน บักม่วงปลาครับบักม่วงปลาบักม่วงซี่นะบ้านเฮาเด้หลายเด้ดอกผักติ้วแม่อันนี้มีดอกไหมหมู่บ้านเฮาได้แต่ยอด ดอกผักติ้ว ขายจังไดแม่
จานละ10
ซื้ออีกก็น่าเมื่อวานซื้อแล้วเด้ ซื้อแล้วแต่ว่ามันบ่มีดอกเมื่อวานนี่ คือเฮ็ดถุงใหญ่แท้ถุงเท่าใดกับปู
5 60ตัวค่ะ
50-60บ่
60
ไปขุดเองซะบ่
บ่ข่อยเอาน้ำเพิ่นมาเลย
เอาน้ำเพิ่น
ขายแพง
ว่าแม่นนี่แม่ไปหารอขุดกับปู
โอ้ข่อยคนบ่ได้
<laughs> โอ้ฝนบ่ทันมาแต่ว่า
เออ
ผักติ้วมีดอกเนาะ
เออมันหอดยามมันก็ปรุงเลยเด้อ
เมื่อวานผมซื้อแล้วแต่ว่ามัน บ่ทันมีดอกคือจังของยาย
เออ
มันมีแต่ ยอดมัน
อืม
10 บาทว่าซั่น
เออ
แกงใส่เขียดน้อยก็ได้ตัว
เออแม่นอยู่
แกงใส่เขียดน้อยแกงใส่เห็ด
แกงใส่เขียดน้อยมันก็แซ่บ
ผู้ถือผม คักเนี่ย
คุณหลาย
ปาดมื้อนี้พี่น้อง อาหารตามฤดูกาลบ้านเฮานี่หลายคักหลายแน่โดยเฉพาะหอยกีบกี้นี่พุ่น หอยกาบคือกันอยู่บ่ทางนี้เอิ้น หอยกาบกี้จานเท่าไหร่อีแม่
จานละ20
20 บาทปาด
เอาบ่
จานละ20
20ค่ะผักสลัด10 บาท
ซื้อไปผัดซื้อไป โอ้แซ่บหอยกับกี้หายากจักหน่อยอยู่แต่ว่าผมบ่ได้เฮ็ดกิน
ยังหัน
ยับเรียบร้อยแล้ว
ทางนี้พันได้ดังขม ดังขมก็พักอีหยังนี่
ผักนะขมกับใบสัง
โอ้ใบสังเอาใบก็กินได้ดอกก็กินได้
นี่แซ่บผู้ยังใบ
หมากก็ได้มาขาย โหนึกก็ยิ้มงามแท้
เป็นแนวขาย
หาบ่ได้ก็มาซื้อครับซื้ออย่างเดียว
10 บาท10 บาท
สูง50 บาท
50 บาทเอาไปซุปบ่ ซุปอย่างเดียวเนาะอีแม่เนาะ หลายแฮง พูดมึงติล่ะ มีแต่ดอกสังใบสัง คือโพดแท้ ปลาแก้วเนาะเขาจะเอิ้นปลาแก้วปลาซิวแล้วก็เขียดน้อยบรอกโคลีปลารสพูดนะหุ่นมีวัสดุแนวเลย หมากหอย หอยจานเท่าไหร่ใหญ่ๆแม่20 บาทปา
เจ้าคอยก็เป็นแฟนคลับเจ้าจะคือว่ามาหาข่อยจะเทื่อ
ดทีโท ย่างบ่ฮอดอีแม่จักเทื่อ
ขมิงเจ้าก็บ่ไปข่อยก็ทาอยู่รอบกลางนั่นจ้า
บ่ เดี๋ยวสิไปจอบอยู่ดอกเสานี่ล่ะ
50โลละ50จ้ะซื้อแน่
หอยธรรมชาติบ่
แม่นหอยน้องสา
อุ้ย ทางนี้คือตึงทางนี้มีหยังกินคือตึงเดี๋ยวเนาะ <laughs> มาซ่อนบักหอย ผมเลาะเบิ่งก่อนครับมื้อนี้เช้ามื้อนี้ตลาดวันพุธตลาด เช้าอำเภอตระการพืชผล กระเทียมไม่ไหม้เจ้านี่ท่านนี่แห้งอยู่ เพิ่นขายจุกก็ได้นะฮะ
ถุงละ80ค่ะ
80 บาท
50
กระเทียมนี่มันสิแพงกว่าผักบัวผักหอมเนาะ ครับ
ถุงละ20ค่ะตอนนั้นถุงละอันนี้ถุงละ10 บาทจ้ะ เดี๋ยวให้มันทั่วเด้อตลาดนั่นเด้อ
จัก10 บาทจัก20 บาทหั่นล่ะบ้านเฮา
มันหลายอย่างจ้ะทั้ง10 บาท อันนี้20 บาทค่ะ
หญ้าก็มีขายผู้ใดว่าบ่แม่นหญ้าผักดัง
ยาก็มีเด้อนี่เด้อยาเทียมค่ะ
หญ้าก็มีผักนั่งอ่างหญ้า
ยาก็ขายได้นะค่ะขายดีแล้วนี่
นี่ หญ้าอีสาน
ยาอีสานค่ะ
ผักดังขมหญ้าหั่นล่ะ
นี่ค่ะ สวยเลยค่ะ ผักสมผักขมแกงใส่เขียดใส่ข้ามก็ได้
ไปสัวเอา
ไปเสียตามหวยตามห้องค่ะ ประเทศสวนบักใหญ่
มันปลูกบ่ได้เด้อพี่น้องมันเป็นอาหารธรรมชาติอีหลีอีหลอนี่ล่ะ
ธรรมศาสตร์เนี่ย
ธรรมชาติเลยแกงใส่เขียด
มะเขือเทศบ้านเฮา
เพิ่นขายถุงเท่าใด
10 บาทค่ะ
10 บาท
แม่น
ซื้อให้ก่อนนะ
แถมอีกแม่น
จักเสียวไปเฮ็ดหยังดอกคันซื้อไปก่อน
อันนี้10 บาท
อ่อนซ่อนราคาเรา
เอาไปแกงส้มใส่กระดูกหมูเด้อ
ฮะ
แกงส้มใส่กระดูก
แกงส้มผักขมไปแกงส้มบ่ มันขมแห้งอยู่บ่ได้สิไป
มันมีขมมันมีสมกับขมเอาไปแกงส้มใส่กระดูกหมูแซ่บ นี่ผักขมนั่นนี่ลำแดงๆ
นี่ละหญ้าบ้านเฮา
แม่นยาอีหลี
หญ้ากินได้ครับ หญ้ากินได้หญ้ากินได้
ลวกกินซื่อๆก็ยังแซ่บได้นี่ เป็นยาพร้อม
เป็นยาพร้อม กว่าสิได้ไปเสียเอา
ถุงละ20โลละ20 ค่ะ
10 บาท
บาท
ปวดโพ เนี่ยแรกก็มันกินได้โลด ทั่วเฮียอันนี้เป็นทั่วหยังนี่แม่ อันนี้ทั่วหยังนี่
ทั่วแปบ
ทั่วแปบเอาไปซุปบ่
ซุปกินเมียงก็ได้
บ่อันนี้ทั่วเฮีย
เออทั่วแห่ตัวนี้
กินได้โลดบ่นี่
ได้เบิด
บ่จักบาทนี่
10 บาทตัวนี้ 5 บาท
เอา ฮะ
ตัวนี้5ตัวนี้10
เอาตัวนี้
เอาตัวนี้10 บาทตัวนี้
10 บาท เอานี่ละอันนึงนี่ละ โอ้พี่น้อง10 บาท
10 บาทบางหลายกินเบิด
ของละเท่าไหร่นี่ ของละ20
ซื้อบอันนี้ซะค่ะเนี่ย
โอ้ ที่แรกโอ้ยปฏิโท คนเสียเมื่อจังได
เอามาใส่รถเพื่อน
หายปวด20 บาทแล้ววะ
9 บาท
ผู้ถือคอยไปใส่แล้วบุ บ่ไม่ได้เอือดอกมันนั่นถือว่าได้
เจ้านั่นลูกน้องเจ้านั่นกันไม่ถือเอา
มันถือว่าได้ เราขายหลายพอโล ไก่ดำบ่เนี่ย มันขายตัวเท่าไหร่ ฮะ โล60โอ้160ไก่ดำก็มีอันนั้นเป็ดบ่ใหญ่ๆ ไก่คือกัน
บาทน้อยสาม
โอ้160 180บ่ ปลาจีโท มีแต่แนวคักๆมีแต่แนวอยากได้แต่ว่ามันบ่ซื้อบ่ได้ <laughs> ปลาจราจรติดขัด มีแต่แนวอยากซื้ออะไรพี่น้องอยากซื้อสุดแนวสุดอย่างครับแต่ว่ามันนั่น มันซื้อบ่ได้เพราะว่าซื้อไปก็บ่ได้เฮ็ดกินจะสิเอาไปหยังสินะ ปลา หอยเดือ100ส้มปลาหน่อยส้มปลาจอม กุ้งเราเห็นแต่เปลี่ยนไว้ผลเบิดแล้วบ่ เบิดละ ตลาดสวยอยู่แต่ว่าคันเฮาบ่มาแต่เช้าก็สิบ่ทันของขายเพิ่นนะครับเพราะว่าของบ้านๆอาหารพื้นบ้านนี่ก็จะเบิดก่อน